สวัสดีนะคะ สวัสดีนะ เดี๋ยวนะ มันจะต้องไปตรง อันนี้มันทำไม่ได้ใช่ไหม มันไม่เหมือนอันนั้นใช่ไหมทุกคน อ๋อ โอเค มันน่าจะไม่ได้ละทุกคน สวัสดีนะคะ หิวข้าว ขึ้นมากินข้าว เดี๋ยวนะ ไปเอาอุปกรณ์ก่อนทุกคน สวัสดีนะคะ นะน้ำเราอยู่ไหนนะ น้ำอยู่นู่น เดี๋ยวนะทุกคน สวัสดีนะคะ เรายังอยู่กันที่ คลังสินค้านะ เดี๋ยวนะเอาน้ำก่อน สวัสดีค่ะ มา กินข้าวกันทุกคนกินข้าวกินข้าว สวัสดีนะ เรายังอยู่ที่คลังสินค้านะ ใครอยากช้อปปิ้งช้อปปิ้งได้นะทุกคน เรายังอยู่กันที่ตรงนี้เลยนะ สวัสดีค่ะ หรือว่าเราจะ ไปตั้งตรงนั้น ตรงนี้แหละเนาะ <laughs> ตรงนี้แหละทุกคน นะ อินเทอร์เน็ตไม่ดีว่าจะขึ้นแบบหลายวันแล้วไม่ได้ขึ้นเลยนะ ว่าจะแบบจะไลฟ์หลายวันเราก็ไม่ได้ไลฟ์เลยทุกคน อินเทอร์เน็ตคือไม่ดีมากๆเลยอะ แล้วก็รอไฟฟ้านะคะ ไฟฟ้ายังไม่มี แต่ก็มาทุกวันนะบ้านอะ คิดถึงอะทุกคน พุทราคือลูกใหญ่มาก พุทราต้นที่บ้านนะ พี่อิน คุยไป คุยไปทำไมไป <laughs> คุยไปวันๆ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 เดี๋ยวก่อนพี่อิน ใช่ เรารอลูกค้าอีกคนหนึ่ง เดี๋ยวลูกค้าบอกว่ากำลัง เดี๋ยวโอนนะคะ <laughs> เรารอลูกค้าอีกคนหนึ่ง ลูกค้าบอกว่ากำลังขับรถไปทำงาน ยังไม่ว่างโอน เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่ง เขาบอกโอนโอนพี่รอแป๊บเดียวกำลังขับรถ เดี๋ยวไปพร้อมกัน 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 มันก็มีของแถมด้วยนะพี่อิน นะ โอ้โห จะบอกว่า มันคือเผ็ดมาก คน กับข้าวคือเผ็ดมาก ยำคอหมูย่างแม่ตุ๊กสวัสดีค่ะตุ๊กกี้สวัสดีค่ะมากินข้าวไม่มีอะไรนะ เราจะเอาขึ้นมาอันนี้นะ <laughs> จะได้ไม่เห็นชามข้าว เออ นี่ ใช่ใช่ใช่ สวัสดีค่ะพี่อิน สวัสดีค่ะจากตุ๊กกี้นะ สวัสดี คุณตา คุณตา คุณตาอยู่ที่บ้านนู้นนะ คุณตาอยู่ที่บ้านนู้น จอดจอด ได้ได้ได้ ได้จอดจอดจอด เราก็มากินข้าวนะ ไม่มีอะไรจะมาเล่าให้ฟังพี่อิน รอไฟก็ยังไม่มา ขอบคุณขอบคุณนะ เป็นข้าวมันปูใช่ไหมพี่อิน เพราะแอนเห็นแบบว่า เหมือนข้าวไม่ขัดสีอะเขาเรียกข้าวไม่ขัดสีเนาะ ถ้าข้าวขัดสีอะมันจะเม็ดสีขาวสวยเลย แต่อันนี้ก็คือธรรมชาติเลย แล้วโจรขึ้นบ้านตอนไหนตีสอง ตีสองสี่สิบห้าพี่อิน แจ้งความแล้วเรียบร้อย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลา เผ็ดมาก ยำคอหมูย่าง จะบอกว่า อากาศไม่หนาวแล้ว อากาศร้อนแล้วทุกคน ร้อนแบบว่า เผาไหม้ได้อะ อากาศร้อนอะ เราจะออกไปส่งของ กินข้าวเสร็จนะ ไลฟ์เสร็จ เดี๋ยวจะออกไปส่งของ ดีอะ ข้าวถ้วยนะ เขาจะหุงเป็นแบบถ้วยๆ มีข้าวกล้องข้าวมันปู พี่แนน พี่แนนสวัสดีค่ะ ใช้ลงสีเล็กมันจะไม่ขัด อันนี้คือธรรมชาติพี่อินจะอร่อยมาก ข้าวอย่างเงี้ยอร่อยมาก ที่บ้านแอนก็มีที่สีเองนะ หนูชอบสี หนูชอบสี เครื่องเล็กๆ เหมือนเครื่องไดน้ำ ที่บ้านก็มีอันหนึ่ง แต่ว่าซื้อมาสีเอง ซื้อมาทำเอง เพราะว่าที่บ้าน โอ๊ย ที่บ้านทำหน่อยเดียวทำ